นิพนธ์คะ อ่ะขออ่านอะไรให้นักลงทุนฟังนะ เขาบอกว่าน้ำตารายย่อยท่วมฟ้าแล้วล่ะครับ ฝนตกดั่งน้ำตาที่พรั่งพรู หุ้นตกหรือเปล่า ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตลาดหุ้นไทยในวันศุกร์นี้นะคะจะยืนปิดที่แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดได้หรือไม่ได้ นักลงทุนที่ฟังรายการถ้าอยากเข้าร่วมกิจกรรมนะได้หรือไม่ได้นะคะลอง กดหมายเลขหนึ่งห้าสี่ศูนย์ดูสิคะว่าหมายเลขนี้จะเป็นหมายเลขที่เราปิดได้กันหรือเปล่า <laughs> ก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะปิดนะคะในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเศษๆตรงนี้นะคะค่ะอ่ะมาใครจะเป็นท่านแรกหนึ่งห้าสี่ศูนย์หรือหนึ่งห้าสามเจ็ด ค่ะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณว่านครับ
พี่นิพนธ์คิดว่าจะปิดที่หนึ่งห้าสี่ศูนย์หรือหนึ่งห้าสามเจ็ดคะ
มันจะได้อะไรขึ้นมา
มันก็ได้ตัวเลขค่ะ
ได้เพื่ออะไร
ได้เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเลขที่เราคิดไว้มันจะได้ไหมคะ
มันไม่ได้เป็นตัวเลขสำคัญนะเป็นตัวเลขกลางทางของการลงนะมันไม่มีประโยชน์อะไรตัวนี้ไม่ใช่แนวรับนะฮะ
เอาพี่
แต่นี้มันไม่ใช่แนวรับไง ถ้าเป็นแนวรับเราก็จะมาหากันนะ
ล ตายละอันนี้มันแนวไหนพี่แนวหนึ่งห้าสี่ศูนย์อะ
ครับ เมื่อวานเมื่อวานเพิ่งหลุดวันแรกนะฮะวอลุ่มห้าหมื่นล้านนะฮะวันนี้หลุดวันที่สองนะครับยังหรอกฮะ
ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
ยังไม่ต้องหาแนวรับหรอกนะครับคือเวลาหุ้นมันลงเนี่ยจริงหุ้นมันลงมาเดือนแล้วนะฮะการที่ขึ้นไปหนึ่งห้าแปดเก้าแล้วไม่ผ่านพันหกอันนั้นก็เริ่มเป็นขาลงมาตั้งแต่วันนั้นแหละนะ
ลงอีกเหรอ ค่ะ
แล้วเมื่อวานมันหลุดถ้าหลุดรูปนี้ก็เรียกหลุดรูป head and shoulder เมื่อวานถึงหนึ่งห้าหกศูน้ย์นะที่ผมพูดบ่อยๆนะมันเป็น
โอ ค่ะ
head and shoulder นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการลงในรูปแบบนี้มันจะมีเป้าหมายราคาด้วยนะครับ
อ๋อ
ว่าว่ามันลงไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่เรายังไม่ต้องไปรู้เราว่ามันลงถึงไหนเรารู้ว่าตอนนี้มันเป็นขาลงแล้วนะ
โอ้อ้าวรู้ว่าเป็นขาลงแล้วนะอ่ะ
เออรู้ว่าเป็นขาลงแล้วก็พอแล้ว
ตายละ
นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าเวลาหุ้นไซด์เวย์อยู่แล้วเวลาลงมีวอลุ่มเป็นห้าหมื่นล้านนะครับมีเยอะเงี้ยยังไม่รู้ว่าเป็นขาลงนี่ก็โอ้ตายแน่นะฮะ
ตายแน่
แต่เราบอกว่าอันนี้เป็นแรงซื้อเห็นไหมซื้ออะไรก็ลงสิบจุดนี่ไงแล้วโดนห้าหมื่นล้านเนี่ยก็เรียกแรงขายนะฮะ
ค่ะ
เอาเวลาดูง่ายๆเลยนะครับหุ้นมันจะลงเมื่อแรงขายมันชนะแรงซื้อนะครับ
อ้าว
โดยกลุ่มที่เริ่มลงมานะครับก็จะเป็น
ค่ะ
กลุ่มธนาคารนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ตัวที่มันยังเป็นตัวที่ที่ยังก้ำกึ่งอยู่ก็คือปตทนะ ปตทวันนี้ถ้าไม่หลุดสามแปดสามเนี่ยมันก็ยังก็ยังประคองอยู่แต่ปตทวันนี้วอลุ่มเยอะมากสามพันเจ็ดนะฮะ
อันดับหนึ่งเลยนะ
อ่าและห้ามหลุดสามแปดสามนะนะครับ ซึ่งซึ่งมาเล่นอย่างนี้ดีกว่าปิดสามแปดสามไหมเอางี้ดีกว่า
เอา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 กับพี่นิพนธ์เขาหน่อย
เออยี่น่าเล่นกว่ามาลายตัวผมว่า
ก็คิดเหมือนกันนะว่า
ผมว่าเขาพยายามปิดสามแปดสามให้ได้เพื่อไม่ให้หลุด
สามแปดสามปิดอยู่ไหมปตทเอาใครคิดว่าปิดอยู่กดมาจะได้อะไรไหม
อ่า ผมว่าเขาจะเขาจะปิดสามแปดสามเพื่อประคองอยู่เพราะพอพูดเวลามันลงอ่ะรอบนี้มันจะเป็น sideway down ลงมันจะไม่ได้ลงแบบโพงพามลงไปนะฮะ
ปตทแรงออกเยอะปตท
นะครับมันไม่ได้ลงแบบว่าเอาตายอะไรเงี้ยมันไม่ได้ลงแบบว่า
จะปิด อืม
คือมันมันเอาตายไปหลายตัวซึ่งตายไปหลายตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
จากสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่สัปดาห์ไม่รู้ว่าตายไปกี่ตัวแล้วครับลงแบบเอาตายเลยนะฮะ
โอ
แต่เซ็ตก็ยังไม่ลงเนื่องจากว่าหุ้นฝรั่งยังไม่ลงหุ้นฝรั่งกับกองทุนยังไม่ลง
้
ที่สำคัญก็คือไอ้หุ้นของปตทเนี่ยมันยังไม่ลงปตทสผยังไม่ลง
อืม เดี๋ยวปตทสผอยู่ไหนอะคะ
นะครับ สองตัวเนี่ยมันยังไม่ลงนะฮะ
หาไม่เจอ
ปตทสผเนี่ยมันต้องหลุด แปดสิบห้าจุดห้า แต่ปตทเนี่ยมันต้องหลุด สามแปดสาม นะฮะ
แปดสิบห้าจุดห้า
ใช่
อ๋อตอนนี้เก้าสิบสาม
มีไกลไม่ใช่ไกลต้องหลุดไม่ใช่ไกลนะฮะ ส่วนปตทถ้ามันหลุดสามแปดสามเนี่ยถือว่ามันหลุดนะฮะแต่ถ้ามันยังไม่หลุดสามแปดสามก็ถือว่ามันก็ยังไม่หลุดนะครับ
อืม อ่ะ ค่ะ
มันก็ยัง rebound วันจันทร์ได้อยู่เซ็ตขึ้น rebound ไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เลยก็ได้แต่ต้องบอกว่าเซ็ตมันหลุด
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ในรูปแบบของ
ค่ะ
Head and Shoulder Top มาแล้วนะ คือมันพร้อมที่จะลงแล้วโดยการนำของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะ
ว้าย อ่ะเรามาทายกันนะ
นะครับแล้วมันลงไปถึงไหนก็คือเอารู้ก่อนว่าถ้ามันลงไม่มีเราก่อนนะฮะ
เลข สาม สามตัวด้วย
ส่วนลงถึงไหนนะมีเวลาคิดเป็นเดือนนะฮะ
อ่ะเลขที่ออก สามแปดสาม
เรายังไม่ต้องหาเลขที่ออกตอนที่มันลงนะฮะ เอาเดือนหนึ่งสองเดือนก็ไปหาเลยมันจะลงถึงไหนเนี่ย
โอ
ให้ pattern มันชัดก่อนว่าตกลงมันลง
้ ย
pattern นี้แน่นอนนะมันมีเวลาดูเป็นเดือนเลย แต่ตอนนี้ที่สำคัญก็คือ มันลงละนะฮะ แต่ตอนที่มันเริ่มลงอ่ะมันจะค่อยๆลงนะมันจะลงรายตัวอะไรเงี้ยค่อยๆลงไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับจะมี
อืม
rebound ได้อยู่อะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
อ่ะพี่นิพนธ์อ่ะ
แต่พอมันพอมันลงไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยอันนี้มันจะลงจริงใกล้ๆจบเนี่ยมันจะลงแบบโอ้ยลงแน่ลงแน่อันนี้มันจะเริ่มขึ้นแล้ว
อืม อ่ะ ถ้างั้นขอคำถามพี่นิพนธ์คืนกลับไปนิดหนึ่งพี่นิพนธ์คิดว่าปตทปิดตรงไหนราคา
ครับ ได้ครับ ผมว่าปิดพอดีสามแปดสามไม่ก็สามแปดสี่
โอเคของม่อนสามแปดหนึ่งกับสามแปดสองก็แล้วกัน
อ่าก็ลองดูกันนะเพราะว่าผมดูสามแปดสามเพราะค่าเฉลี่ยของทั้งวันมันอยู่ที่สามแปดสามนะ
อ๋อพี่นิพนธ์มีหลักวิชาการอีกนะ
สามแปดสามจุดจุดศูนย์เจ็ดนะฮะเพราะนั้นเขาก็ต้องยอมนะคราวนี้สัญญาณมันบอกยังไงบอกว่าถ้ามันต่ำกว่าสามแปดสามล่ะเราก็ต้องรู้ว่าวันนี้ปตทหลุดนะฮะ
สามแปด จุดศูนย์เจ็ดด้วย ละเอียด ฮะ
ถ้าปตทหลุดเรารู้ว่าวันจันทร์พรวดลงเลยลงต่อเลย
ถ้างั้นเตรียม short หรือเปล่า
ไม่ใช่เตรียม short เรา short มาแล้วที่เก้าเก้าศูนย์จุดสี่เด็ก เรา short มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วที่พอหลุดเนี่ยต้อง short เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ต้อง short มาเลยนะฮะซึ่งอยู่ใน
อืม
Facebook อยู่แล้วว่าหลุดจะต้อง short เลยนะฮะ แล้วคราวนี้คราวนี้คือว่ายังไม่ long อ่ะถือ short อยู่นะฮะ ถามว่าแล้วแถวนี้ short ได้ไหม เออก็ short ได้นั้นเป็นเด้ง short นะ เมื่อกี้เมื่อกี้แถวแถวได้ต้องบอกก่อนว่าแถวเก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้าเนี่ยมันเป็นแนวรับสำคัญแนวหนึ่งของ ทีเฟกซึ่งมันสามารถที่จะเด้งได้นะ แล้วมันลงมาที่นะครับ low สุดก็คือของวันนี้คือ
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งจุดเก้า เพราะฉะนั้นแถวนี้มันเด้งได้นะฮะแต่เด้งไปให้ตายเนี่ยก็จะไม่เกินนะฮะ
ค่ะ
ก็จะไม่เกิน เก้าแปดแปดจุดสาม นะฮะ
อืม
คือเวลาขาลงเนี่ยมันจะเล่นเหมือนกับว่าต้องเล่นรอบมันจะลงมานะครับลงมา ยี่สิบจุดเด้งสิบจุดมันจะเป็นขาลงมันจะเป็นเนี่ยมันจะมันจะเหวี่ยงนะฮะมันจะเหวี่ยงมันไม่เหมือนขาขึ้นนะ ขาลงมันจะเหวี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ ทีเฟกมันก็เหวี่ยงกลับขึ้นไปก็ได้ ถามว่า short มาหรือยังเอาว่าถ้าถึง short จะได้เปรียบ นะครับไม่ใช่ถือ short อยู่เก้าแปดสี่นะฮะพอมันได้ไปเก้าแปดแปดตกใจปิดอย่างนี้มันก็เล่นอะไรก็ไม่ได้ไงถูกไหมครับ หรือใคร short มาจาก อัพเก้าศูนย์ด้วยนะครับแล้วก็มันเด้งขึ้นไปเก้า เก้าแปดแปดแล้วก็ตกใจปิดเนี่ยแล้วมันก็ลงต่อนะ ก็ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม เก้าเก้าศูนย์
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นฝั่ง bias short หน้า short นะครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้มันปิดต่ำกว่า เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ ตามระบบเนี่ยมันเป็น short แล้วนะฮะ โดยมีแนวใหญ่อีกแนวนึงคือเก้าหกห้า เก้าหกสองแถวนั้นนะครับ ถ้าหลุดเก้าหกห้า เก้าหกสองเนี่ยเป็นขาลงแบบเต็มรูปแบบเลยซึ่งผมคิดว่ายังไม่เกิดขานี้นะฮะผมคิดว่าการลงไปเก้าหกสอง เก้าห้าจะมีเด้งแรงๆกลับขึ้นมาได้อีกที
ไม่ confirm นะคะตรงบริเวณนี้ อาจจะเด้ง
บริเวณนี้เด้งได้ครับบริเวณนี้เด้งได้นะบริเวณนี้ไม่คนใครจะ
ค่ะ
short ก็คือมันเด้งขึ้นมาก็คือ short ได้ที่บริเวณที่ไม่เกินเก้าแปดแปดนะครับ
ค่ะ อ๋อ short
เก้าแปดแปดไม่ไม่ช้าจนมาเก้าเก้าศูนย์มันก็ใกล้เคียงนะนะฮะ
ค่ะใช่ใช่
ตอนนี้เซ็ตห้าสิบนะครับผมดูก่อนเซ็ตมันปิดแล้วห้าสี่ศูนย์ปตท
ใช่
อ่าปตทมันปิดที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราแป๊บนึง
สามแปดหนึ่งค่ะเลขที่ออก
สามเป็นหนึ่ง
ค่ะ <laughs> สามตัวเด็ดสามแปดหนึ่ง
ถ้าสามเป็นหนึ่งเซตเซตมันเอาดันเลยขึ้นมาดันปูนใหญ่
ปตทค่ะ
ห้าหนึ่งสี่ ดันอะไรขึ้นมานะฮะเปอร์เซ็นต์มันลบแค่หกจุดนะครับ
short ทันไหมเนี่ยมันเด้งขึ้นมาพี่
มันเด้งขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
คือคือมันอาจจะเป็นรอ short วันจันทร์อะไรก็ได้นะครับแต่ไม่ถึงว่ามันเป็น short ในความหมายของเราว่าไอ้ขา short เนี่ยมันไม่ได้
ค่ะ
run trend เหมือนขา long และสบายใจ นะครับ
อืม
คนอาจจะ long ไปแล้วที่เก้าแปดศูนย์แล้วอาจจะกลับมา short ที่สำคัญมันไม่ใช่ว่าตรงไหนสำคัญว่า เฮ้ย money management ของคุณในการเล่นขาลงเนี่ยคุณเริ่ม money management ที่กี่สัญญานะฮะ
อ่า
คุณจะต้อง คุณจะต้องเอาคำนวณสัญญาของคุณที่คุณเล่นมาจากข้างบนไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าไปเพิ่มอย่าไปลดให้มันอยู่จำนวนเท่าเดิมนะครับแล้วถ้ามันติดล่ะสมมติคุณ short เก้าไปห้าแล้วมันติดล่ะ นะครับ ถ้ามันติดก็ถือไปไม่เป็นไร
อืมถือ short ไป
เออถือ short ไปนะฮะ
อืม
จนกว่ามันจะบอกว่าเฮ้ยที่ถือมาแล้วมันผิดเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าจะผิดก็คือวันนี้มันขึ้นไปปิดนะที่ เก้าเก้าศูนย์จุดห้านะอันเนี้ย
เก้าเก้าศูนย์นะ
ก็เออมันขึ้นไปปิดเก้าเก้าศูนย์จุดสี่เนี่ยแสดงที่เรา short มาผิดนะฮะ
ค่ะอ่ะจดไว้ด้วยนะนักทุนจะได้เข้าใจวิธีการนะฮะ
นะครับ ใช่ คือขาลงเนี่ยมันต้องบอกกันเลยว่าคนที่เล่น ทีเฟกขาลงนะครับบางทีลงไปสองร้อยจุดอ่ะคนเล่นราคาถูก
อืม
เพราะมันเหวี่ยงไงมันเหวี่ยงมันเล่นกระจายเราแล้วเราใจเราไม่ไหวสู้ไม่ไหว แล้วก็แพ้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้า
ค่ะ
ทีเฟกเล่นขาขึ้นจะได้กำไรง่ายกว่าขาลง
ขาลงฟุบฟับฟุบฟับเนาะ
ใช่มันเด้งไงฮะมันเด้งอย่างอย่างเราอาจจะบอกมองเงี้ยเอ้ยมันลงแน่วันจันทร์เด้งไปเก้าเก้าศูนย์ใหม่ถูกไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเพราะว่า stop loss เนี่ย stop loss จริงๆมันก็อยู่ข้างบนเลยนะครับ ตรงเก้าเก้าแปด
ที่ อ๋ออันเก่าตัวตัวเลขเด้งเก่าตัวที่ที่แบบหลุดลงมาเก้าเก้าแปด
ใช่ไหมครับ ใช่ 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 ถูกครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็
ใช่
ลองลองหมื่นหกพันสัญญาก็ไม่ได้ลองน้อยๆใช่ไหม
อืมยังถือลอง
เขาลองไปเยอะเพราะนั้นเขาจะปล่อยให้ลงเลยนะฮะ เขาก็เขาต้องต้องเลี้ยงไว้นะครับ
อ่าใช่ค่ะ
เอ่อมันเป็นเรื่องของแล้วแล้วกว่าจะครบสัญญานะครับก็แสนข้อมูลสัญญาโอ้โหเดือนมิถุนาถูกไหมครับ
ค่ะ
นะครับถึงแม้ตลาดมันจะลงพ่วนลงไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จากตรงนี้ฟิวเจอร์ก็ลงอย่างมากไปอีกสิบห้าจุดไม่ได้ลงเยอะหรือสิบจุดเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะเดินกลับขึ้นมาอีกมายื้ออีกนะฮะ ก็จะยื้ออยู่แบบนี้มันก็ยังไม่ได้ลงคมลงไป
ค่ะ
แต่เราต้องบอกว่า เขาก็ยื้อไม่ค่อยไหวแล้วล่ะแบบนี้
อืม ค่ะทีนี้
มันเป็นลักษณะของถ้าเราดูหลายๆตลาดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆนะ
ค่ะ
คือมันลงแรงๆปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาแต่แล้วมันก็ลงต่ออีกนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะเหมือนไซเวดา
ค่ะ ค่ะอ่าทางลงอ่ะที่พี่บอกเมื่อสักครู่นะคะ
อ่าเป็นทางลงแต่มันก็ค่อยลงนะ
ค่ะใน time frame day นะคะ
ไม่ไม่ได้เป็นทางลงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะ
ค่ะ
โรยไปด้วยขวากหนามเต็มไปหมดอะ คือลงแบบไม่ให้ง่ายๆอะนึกออกไหม
เขาเรียกว่าเจอแบบ
เออ
บาทาเยอะพอสมควรนะฮะ
อ่าก็เราไปดูไปดูกลุ่มของเราอะนะฮะ
ค่ะ
short มาจากหนึ่งศูนย์ศูนย์สองก็เดือนหนึ่งแล้วอะถามว่าได้กี่จุดเนี่ยได้สิบห้าจุดสิบเจ็ดจุด
อืม
short มาเดือนหนึ่งแล้วนะ เล่น ทีเฟกที่ไหนเดือนหนึ่งได้สิบเจ็ดจุด
เอ๊ะแต่แต่เมื่อเช้าพี่นิพนธ์บอกให้ short เลยนี่ใช่ไหมฮะเมื่อเช้าที่เห็นในกลุ่มในกลุ่ม Facebook กลุ่ม
อ่าใช่ใช่ใช่
ทีเฟก
คือผมเนี่ยโพสต์มาสามวันแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ว่าได้เห็นอยู่
ผมสัญญาว่าถ้าถึงเวลาสำคัญเนี่ยผมจะมาโพสต์ถ้าผมไม่โพสต์ก็ผมหายไปแสดงว่ามันไม่มีอะไรไม่ต้องไปเล่นหรอกเล่นไปก็ขาดทุนนะ
ค่ะ อืม อ่า
แต่เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมจะเริ่มมาโพสต์แล้วนะครับ
อืมใช่ใช่
ผมจะเริ่มเข้ามาบอกเลยว่าเฮ้ยมันงี้งี้งี้อ่ะต้อง short แล้วนะจริงๆสัญญาณ short ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะถูกไหม
ค่ะ
นะครับ
โอ้นี่
แล้ววันนี้จริงๆมันเพิ่งหลุด เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ เป็นวันแรกนะ
โอ้ใช่ใช่พี่นิพนธ์
ก็จริงๆมันก็ต้อง short วันนี้
หลุดเก้าครั้งที่สองอืม โอ้โหพี่ ไอข้อมูลของพี่นะ แหมว่าจะพูดนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปพูด <laughs> วันอาทิตย์กันแล้วกันจะได้มีเวลาเยอะทีนี้ในส่วนของปตทนะคะสามแปดหนึ่งนี้ตัวหุ้น
ก็หลุดเนี่ยถือว่าปิดหลุดเนี่ย
คนที่
ปิดหลุดมันก็เหมือนกับเส้นหลุดหนึ่งห้าหกศูนย์นะ
คนที่ short ปตทมาก็ถือ
อ่ะคุณจะเอาตรงไหน
short ต่อไป
คือไม่ถึงว่าตอนหลุดครั้งแรกเนี่ยนะถ้าคุณไม่รีบทำนะ มันก็จะละละลังไปเรื่อยๆไงแต่เราปิดไปมันอาจจะผิดมันจะอะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือว่าให้คุณมีวินัยทางเทคนิคอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันหลุดสามแปดสามก็คุณต้องคุณต้อง stop loss ไปก่อนแล้วคุณต้องออกมานั่งดูใหม่ว่าเฮ้ย ทำไมมันถึงหลุด แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อไปถูกไหมครับ
รู้มันออกเยอะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะปตท.
ใช่ volume มันออกวันนี้ volume ที่มันออกมาข้างบนเนี่ยตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย volume เยอะหมดเลยทั้ง ซี พี ซี พี เอส ปตทนะฮะ แล้วก็มาดึงกลับตอนหลังนะฮะแบงก์เนี่ยคุณดู บี บี แอล เอส ซี บี volume เป็นพันล้านหมดเลย
อ๋อค่ะ
ก่อนหน้านั้น volume มันหลักร้อยล้านนี่ volume มันเป็น volume ขายออกมาเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปคาดเป็นอะไรถ้าเราไปคาดแบบว่ากองทุนมันไม่มีตังค์มันก็ขายออกมาก่อนเนี่ยก็ดันกลับไปอะไรเงี้ยมันก็อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้เทคนิคแล้วเราก็ใช้อีกวิชาหนึ่งนะครับ แต่วิชาทางเทคนิคมันคือแบบจุดสำคัญเนี่ยการหลุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยทางวินัยคุณต้องขายหุ้นไปก่อน
ค่ะ
นะครับมันบอกแบบนั้นตอนนี้ถ้าว่าคุณเล่นหุ้นตามเซ็ตคุณก็ขายมันหมดเลยทุกตัวถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณเล่นหุ้นก็เรียกว่า bottom up คือเล่นหุ้นเลือกหุ้นเป็นรายตัวนี่คุณก็ต้องดูเป็นรายตัวของหุ้นไปคุณไม่ต้องมาดูตามเซ็ตนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเล่น ที เฟก นะมันอิงไปกับเซ็ตกับเซ็ตห้าสิบนะฮะ
ค่ะ
คุณก็ต้องแบบว่าคุณลองมาคุณก็อย่างน้อยนะครับคุณรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่เมื่อเช้าคุณมาหลุด เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ คุณต้อง stop loss ก่อนคุณต้องคุณต้องล็อก profit ที่คุณรอมาก่อนให้จบก่อน
ค่ะ
เพราะว่ามันเริ่มเป็น short เป็นวันแรกนะฮะ
อืม
เป็น step แรกนี่นี่คือวินัยของคนที่เล่นเล่นแล้วไม่ติดเล่นไม่แล้วไม่เสียนะฮะ นะครับมันอาจจะผิดก็ได้นะฮะเราก็มานั่งดูอ้าว volume แบบนี้มันเป็นแรงขายนี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เราไม่น่าจะผิดนะเพราะว่าถ้าเป็นแรงซื้อหุ้นจะขึ้นนี่แรงขายหุ้นมันจะต้องลงและแรงขายหมดหรือยังตอนที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่หมดเนี่ย เนี่ยเราเห็นอยู่เนี่ยห้าหมื่นสี่นะมันยังเป็นแรงขายอยู่นี่ แล้วก็บวกขึ้นมาหกจุดอ่ะดึงอะไรมาดึงหุ้นไม่มี volume ขึ้นไปเนี่ยดึงบิ๊กซีขึ้นไปหรือเปล่านะฮะ เห็นบอกมาใน เฟซบุ๊ก นะดูสิฮะ
อืม
เพราะบิ๊กซีเป็นหุ้นไม่มี volume เลย
<chuckles> เฟซบุ๊กด้วยอ่ะได้ค่ะพี่ดู
ใครรู้ volume หมื่นหุ้นก็ดึง index ขึ้นไปสามจุดแล้ว
อืม
นะครับ
อ่ะก็ตอนนี้ในส่วนของการ short นะคะก็เล็งกันอยู่นะคะ
รอเด้งรอเด้ง short รอเด้ง short
ตอนนี้เก้าแปดห้าเด้งขึ้นมาแล้วฮะจากเมื่อกี้เก้าแปดสอง
อ่ะมันอยู่ที่ที่บอกว่ามันไม่เกินเก้าแปดแปดนั้นถ้าเราดูอย่างเงี้ยต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงนะครับเขาก็ซึมซึมกันอยู่เพราะนั้นตอนเช้าเนี่ยวันจันทร์เนี่ยมันอาจจะเด้งให้เราที่เก้าแปดแปดนะฮะ
อืมค่ะ รอตรงนั้น
ที่จะ short นะฮะแต่มันคือหลักก็คือว่า ไม่ใช่ long short จะติดได้ ใคร short มาแถวๆนี้เก้าแปดห้า เก้าแปดหก เก้าเจ็ดแปดติดได้ นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้า long เนี่ยนะครับระยะยาวต่อไปมันอาจจะมันจะเสียหายเป็นร้อยจุดเข้าใจไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ความหมายที่ผมสื่อก็คือแบบนี้นะฮะ
ค่ะอืม
ก็ต้องตามดูไปเพราะเราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้ว
ได้ค่ะอ่ะทองคำเลยนะคะพี่
ส่วนทองคำเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็น rebound แล้วล่ะนะฮะ แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งห้าเนี่ยนะครับมันเด้งขึ้นมาแล้วมันมันผ่านหนึ่งสองสองห้านะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าทองคำเนี่ยนะครับการเด้งของมันเนี่ยโอกาสเนี่ย ทองคำต้องเด้งหนึ่งครั้งแล้วก็ลงหนึ่งครั้งนะครับที่จะจบ cycle ของการลงนะซึ่งการเด้งครั้งนี้ก็ไม่ควรผ่าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จดตัวเลขไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะไม่ควรผ่านเพราะฉะนั้นมันอาจจะ เด้งไปตรงไหนเราตามแท่งเทียนไปแล้วก็ต้องบอกว่าแท่งเทียนที่เราดูตอนนี้ทองคำจะขึ้นต่ออยู่นะครับเป้าหมายก็หนึ่งสองสามห้ากับหนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับแล้วถ้าปิดไม่สูงกว่านะครับเราก็คือ short ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือกลยุทธ์ของทองคำ
ค่ะ ถ้าไม่
ก็ทองคำเนี่ย
อืม
ใช่
ถ้าไม่ผ่าน short ลงมาใช่ไหมคะ
อ่าวันนั้นเราคุยกันคุณว่านจำได้ครับก่อนวันหยุดเราบอกว่าแถวหนึ่งสองสองห้าถ้าใครจะ
ค่ะ ค่ะ
short นะรับผิดชอบตัวเองจำได้ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าเพราะว่ามันลงมาถึงจุดที่มันเขตเขาเรียกว่าเขต oversold ต้องเชื่อนะครับการใช้เทคนิคกับทองคำตราสารที่เป็นสากลเนี่ยมันพอมัน oversold แล้วคุณอย่าไปฝืนมันเลยนะฮะ ยังไงมันต้องเด้งก่อนนะมันเด้งขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับแล้วมันจะลงหนึ่งครั้งนะครับเพื่อไปทำ divergence นะครับแล้วมันจึงจะกลับไปขาขึ้นนะครับ
อืม ค่ะอืม
มันจะขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ผมถ้าถ้าถ้าผมค่าเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะฮะ
ค่ะ
แล้วจะลงครั้งหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย จบการลงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นขาขึ้นไป
อืม
หนึ่งพันสามร้อย
อืม
วาดรูปไปตามเนี้ยนะครับแล้วดูเทคนิคตามไปเราต้องวาดรูปไปก่อนนะวาดภาพไปว่ามันควรจะทางเทคนิคจะเป็นยังไงมันจะเป็นคลื่นที่มีแค่สามคลื่นไม่มีห้าคลื่นนะครับ
ค่ะ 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 อืม อ่ะ
การนับคลื่นยังไงบอกให้ก็ได้ก็ดู sto
ค่ะ
sto ตัดขึ้นตัดลงนะสามครั้งสองครั้งตัดขึ้นครั้งลงครั้งก็นับสามนะครับ
อืม
แล้วก็นับขึ้นไปตามนี้นะครับไม่ผิดพลาดนะในตลาด sideway นะครับ
ค่ะ อ่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่เอ่อช่วงวันอาทิตย์นะคะที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า
ได้ครับ
ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนักลงทุนสามารถฝากคำถาม ช่วงดังกล่าววันนี้เลยเพราะพี่ม่อนจะมีรายละเอียดกับคุณนิพนธ์วันอาทิตย์นะคะก็เตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะกับการเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ ตลาดในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะกลางเดือน มาแล้วนะ กลางเดือนพฤษภา ขอบคุณมากนะคะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นรายละเอียดของคุณนิพนธ์นะคะจังหวะ